Go walkie, come on. Don't want to come with me, là Come on, come on, come on. Đi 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 lăn away from me. Come on look. Come on, come on. Em go rồi na. come on. ไม่ไป <Hey. S 1> ตามันไม่ไปนี่ย้ำยำหน่อยโรดปิดโซอเคออกกําลังกายไปลูกไปดมไฟคิดสมาร,ร์ทก็เล อา <laughs> ไฟคิดสมาร์ท <s ays> สวยสวยมากเลยกำลังจะจัดต้น อะไรวะเห็นเพื่อนนัวนอะดมดอกไม้ไม่ได้คุณแม็กต้องไปดมหอมไม่หลุดหอมไหมสเมลกู๊ดสเมลกู๊ดดมเฉยๆก็พอจะไปกินดอกไม้ทำไมล่ะลูกหอมไหม ใบดอกดอกไม้เจออะไรเป้า you see a เ y น h i ิ g สรุปว่าคุณแม็กจากรอไปเดินกับแม่เขาค่ะก็คือลูกสาวยายแมวเด้ี่นองเด้อยายแมวขอจบคลิปไว้ตรงนี้เด้อจ้ะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ,จให้หช่องยายแมวปากแดงด้วยเด้อจา้ารักมากมายทุกคนเด้อจ้ะเด้อเจอกันคลิปหนะะ้าค่ะบ๊ายบายบาค่ะจ,จ,จุ๊บจุบค่ะ,คะ For my land, the arm for my hand, I am yours without command. I will always take a stand for me and you. I am true and will never, ever, ever try ever, to ever. make you blue. And if I just show up, a beautiful, and if we connect and be dutiful about keeping our words full of love, keeping our actions consistently above and beyond, rising at dawn to make sure that you're still there and we're still one. Even in death, I can feel your stare of pure adore.